นับถอยหลังเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นนะครับก็จะถึงวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมา ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมตามจุดต่างๆครับว่าขณะนี้มีความพร้อมมากน้อยเพียงใด ที่ชั้น 5 อาคารกาญจนาภิเษกของเทศบาลนครนครราชสีมาครับนี่คือห้องประชุมนะครับซึ่งเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งไว้นะครับจะเห็นว่ามีกระดาษปิดทับไว้แล้วก็มีลายเซ็นของคณะกรรมการอยู่ครับโดยมีท่านคำรณสมบูรณ์รัตน์นะครับแล้วก็มีท่านเนติวิทย์นะครับท่านสุรสิทธิ์นะครับเห็นไหมครับนอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับมาเฝ้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือตะกร้าที่สำหรับใส่บัตรดีบัตรเสียครับจะเห็นว่าข้างล่างตะกร้านี้ฮะมีการเขียนด้วยครับนี่ตะกร้าใส่บัตรเสียใส่บัตรดีแล้วก็บัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับมาที่ตรงนี้ครับตรงหีบตรงนี้นะครับนี่ก็คือเอกสารที่เขาจะ ทำการแจกให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ จะเห็นว่ามีสมุดแบบพิมพ์แล้วก็เอกสารต่างๆรูปแบบต่างๆอยู่ในนี้นะครับ นี่ก็จะแจกในวันที่ 26 นะครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังทำการติดหีบบัตรเลือกตั้งนะครับจะเห็นว่าบัตรเลือกตั้งกองกันอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็เตรียมพร้อมที่จะแจกในวันที่ 26 เหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังพยายาม ที่จะ ดูแลความ สะอาดเรียบร้อยนะครับในส่วนของการจัด เก็บหีบบัตรเลือกตั้งก่อนที่จะแจกให้กับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งต่อไปครับอีกจุดหนึ่งที่กำลังคึกคักพอสมควรนั่นก็คือเรื่องของการติดตั้งป้ายประกาศผลคะแนนเลือกตั้งนะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งติดตั้งให้เสร็จภายในวันนี้นะครับโดยมีอยู่ทั้งหมด 5 ป้ายทั้งหมดครับป้ายตรงกลางนั่นก็คือป้ายประกาศ ผลการเลือกตั้งนะครับของนายกเทศมนตรีนะครับจะเห็นว่าลักษณะ ก็จะมีผลการเลือกตั้งทั้ง 4 เขตนะครับอยู่ในป้ายเดียวกันนะครับส่วนป้ายที่อยู่ข้างๆขนาบกัน 2 ป้ายนะครับฝั่งนี้ 2 ฝั่งนู้น 2 ก็คือป้ายของ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมานะครับอันนี้ก็คือป้ายประกาศผลการเลือกตั้ง ซึ่งจะประกาศ ภายหลังจากที่มีการนับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็น่าจะประกาศ ให้ประชาชนมาดูที่ป้ายแห่งนี้นะครับในช่วง ไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนของวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับ และในส่วนของที่ที่จะใช้ในการนับคะแนนผลการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับทั้ง 172 หน่วยแล้วก็ทั้ง 4 เขตเลือกตั้งนะครับก็ตั้งอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับซึ่งจะใช้หอประชุม ใหญ่นะครับในการนับคะแนนแต่ว่าวันนี้เสียดายครับว่าห้องประชุมนั้นปิดล็อกไว้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอย่างไรก็ตามท่านปลัดอารมณ์ทันตคุท่านก็ยืนยันว่าตรงนี้มีความพร้อมอย่างแน่นอนครับ ที่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะมีการตั้งหน่วยเลือกตั้งนะครับ นี่ก็คือโรงเรียนวัดสมรายนะครับ หรือว่าโรงเรียนเทศบาล2นะครับ เราจะเห็นว่ามีการติดตั้งบอร์ดสำหรับประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็จะประกาศอย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงมีติดตั้งประกาศต่างๆ แล้วก็รายชื่อผู้ที่สมัครลงรับเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ ทั้ง 3 ท่านที่สมัครนายกเทศมนตรี แล้วก็ประกาศสมาชิกผู้ที่สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครนครราชสีมาด้วยนะครับ ซึ่งที่โรงเรียนวัดสมรายแห่งนี้มีตั้งหน่วยอยู่ทั้งหมด 3 หน่วยเลือกตั้งนะครับ โดยจะมากางเต็นท์นะครับที่บริเวณ ลานกว้างตรงนี้ครับที่บริเวณสนามกีฬาของโรงเรียนเทศบาล 2 ตรงนี้ครับก็ 2 หน่วยเลือกตั้งนะครับ และอีกหน่วยหนึ่งก็จะอยู่ข้างๆ ตรงนี้ครับก็เป็นลานจอดรถนะครับ นี่ก็คือความพร้อมในวันนี้ก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ จะกังวลอยู่นิดหน่อยนั่นก็คือเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่หนึ่งก็มีฝนตกลงมานะครับ ก็อาจจะถ้าเกิดว่าวันที่ 27 ที่จะมีการเลือกตั้งนะครับ ถ้าเกิดมีฝนตกลงมานี่ก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการมาใช้สิทธิเลือกตั้งรวมถึงเรื่องของไฟฟ้าต่างๆนะครับ ที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้อย่างดีครับ ถึงอย่างไรก็ตามครับ ท่านอารมณ์ทันทคุ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำเทศบาลนครนครราชสีมาในครั้งนี้ท่านก็ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้ง 4 เขตนะครับ ให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านดูครับ
ต้องพร้อมแล้วฮะเทศบาลนี่พร้อมแล้วเพราะเตรียมการมานานนะครับเตรียมการมานานก็ฝากพี่น้องประชาชนนะ ว่าให้ไปช่วยกัน จริงๆครับเพราะว่า ต้องเรียนว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่แล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากนะครับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมาก
และนี่ก็คือความพร้อมคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับ ยงยุทธภักดีธรรมคุณถ่ายภาพจันหอมกุลเกตเคซีนิวรายงาน